ความพอเพียงบ้านโนนจำปาเฮาบ่ต้องเฮ็ดหลาย เพราะเป็นวิถีชีวิตบ้านเฮาอยู่แล้ว
ทำเท่าที่เฮาทำไหว ให้พอกิน
เหลือกินเฮาก็เอาไปขาย
ตามพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านว่าความพอเพียงคือความพอดีพอประมาณ
ความพอดีจะทำให้เราอยู่เย็นเป็นสุข
บ้านโนนจำปาตั้งเป็นหมู่บ้านเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. 2477 สภาพทั่วไปเป็นที่ราบลุ่มมีป่าไม้ มีต้นจำปาเป็นส่วนมาก จึงได้เรียกชื่อหมู่บ้านว่าบ้านโนนจำปา สภาพภูมิศาสตร์บ้านโนนจำปาอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอรัตนบุรี 13 กิโลเมตร ทิศเหนือติดกับบ้านสมสะอาด หมู่ 5 ตำบลยางสว่าง ทิศใต้ติดกับบ้านหนองแคนหมู่ 7 ตำบลธาตุ ทิศตะวันออกติดกับบ้านยางเตี้ย ตำบลยางสว่าง หมู่ 6 ทิศตะวันตกติดบ้านม่วงหมาก ตำบลธาตุหมู่ 3 พื้นที่บ้านโนนจำปามีเนื้อที่ทั้งหมด 848 ไร่ แบ่งเป็นที่อยู่อาศัย 95 ไร่ พื้นที่ทำการเกษตร ทำสวน ทำนา ทำไร่ 739 ไร่ พื้นที่สาธารณะจำนวน 14 ไร่ บ้านโนนจำปามีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 78 ครัวเรือน อยู่จริง 71 ครัวเรือน ชาย 148 คน หญิง 153 คน ประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี 66,305 บาท แต่ก่อนบ้านโนนจำปานั้นทำการเกษตรโดยใช้สารเคมีกันมาก ทำให้มีค่าใช้จ่ายเยอะ รายจ่ายสูง สุขภาพก็ไม่ค่อยดี ชาวบ้านโนนจำปาจึงได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต เช่น การปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ตามแนวทางโครงการ1ตำบล1ถนนกินได้ การเลี้ยงปลาเลี้ยงกบไก่เป็ด แพะแกะกวาง และส่งเสริมให้ชาวบ้านร่วมกันปลูกป่าในชุมชน
ด้านการจัดการเรียนรู้หมู่บ้านของเฮามีฐานเรียนรู้ในหมู่บ้าน เช่น 1. ฐานการทำน้ำหมักเจ็ดรส 2. ฐานการทำธนาคารน้ำใต้ดิน เพื่อใช้ในยามหน้าแล้ง 3. ฐานเรียนรู้โคกหนองนา 4. ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ของโรงเรียนบ้านโนนจำปา 5. การฝึกอบรมของเจ้าหน้าที่เกษตรตำบล เช่น การทำไดโคโตมา ด้านการรักษาความสะอาดเรียบร้อย หมู่บ้านของเฮามีการวางแผนกันไว้ว่าจะมีการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ โดยมีการคัดแยกขยะในครัวเรือน ถังขยะเปียก ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป ขยะอันตราย
บ้านโนนจำปามีกลุ่มองค์กรชุมชนที่สำคัญหลายกลุ่ม 1. กองทุนหมู่บ้าน 2. กองทุนประปาหมู่บ้าน 3. กองทุนสงเคราะห์หมู่บ้าน 4. กองทุนเจ้าพ่อคำสิงห์ 5. กองทุนผายัน 6. กองทุนโรงสีข้าวชุมชน 7. กองทุนหนองจำปาทอง 8. กองทุนร้อยปีโนนจำปา 9. กองทุนสวัสดิการฌาปนกิจสงเคราะห์ 10. กองทุนธนาคารข้าวชุมชน 11. กลุ่มปลูกพืชผักสวนครัว 12. กลุ่มเลี้ยงไก่พื้นบ้าน 13. กลุ่มทำถุงมือหนัง 14. กลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งกองทุนเหล่านี้จะช่วยสนับสนุนการประกอบอาชีพของชาวบ้าน และสนับสนุนสวัสดิการต่างๆ ให้ชาวบ้าน เช่น ช่วยสนับสนุนเด็กแรกเกิด ช่วยสงเคราะห์ค่าทำศพ ช่วยหญิงตั้งครรภ์ ยืมโต๊ะเต็นท์ อุปกรณ์เครื่องครัว
สุขภาพเป็นปัจจัยพื้นฐาน ที่สิเฮ็ดให้ชุมชนเข้มแข็ง หมู่บ้านของเฮามีการส่งเสริมให้ชาวบ้านออกกำลังกาย 1. รณรงค์ป้องกันลูกน้ำยุงลาย 2. พ่นหมอกควันกำจัดยุง 3. ตรวจสุขภาพคนในชุมชน หมู่บ้านเฮาจะมีการประชุมอย่างน้อยเดือนละครั้ง ในแต่ละครั้งก็จะมีชาวบ้านมาร่วมประชุม เสนอปัญหา มีการลงมติในที่ประชุม ตามแนวทางประชาธิปไตย จากนั้นก็จะนำปัญหาแต่ละเรื่อง มาวางแผนแก้ไข ปัญหารวมกัน อย่างเช่นการระบาดของโรคโควิด-19 ในหมู่บ้าน ก็จะรวมกันกับอสมรพสตในตำบล ตั้งด่านคัดกรองเข้าออกหมู่บ้านเป็นต้น
ประเพณีและวัฒนธรรมของบ้านโนนจำปาที่ได้ปฏิบัติกันสืบทอดกันมาทุกปี อย่างเช่น ประเพณีเก้าเดือนเก้า ทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา และมีศาลเจ้าพ่อคำสิงห์ที่ชาวบ้านเคารพศรัทธานับถือ หมู่บ้านของเฮามีความขัดแย้งน้อยมาก ชาวบ้านมีความสามัคคี มีการจัดกีฬาในชุมชน และสร้างความสัมพันธ์อันดีในชุมชน ด้านการพัฒนาหมู่บ้าน และการส่งเสริมกิจกรรมจิตอาสา หมู่บ้านของเฮามีชาวบ้านที่มีจิตอาสาซอยเหลือชุมชนในแต่ละด้าน เช่น จิตอาสาทำความสะอาดหมู่บ้าน ซ่อมแซมต่อเติมบ้านเรือน ปรับปรุงถนนรอบหมู่บ้าน เป็นต้น